ขอถวายความนอบน้อมของข้าพเจ้า ต่อพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นครูของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นสาวก ขอโอกาสกล่าวธรรมกล่าววินัยนะครับ วันนี้มีโอกาสได้สนทนากับสหธรรมิก นักประพฤติพรหมจรรย์ด้วยกัน ท่านก็จะไปพบเจอกับผู้หญิงสตรีเพศตรงข้าม ในฐานะใดฐานะหนึ่งก็ดี บางทีเขามาทำบุญกับพ่อแม่กับญาติพี่น้องก็ดี หรือบางทีเขาแวะมาทำบุญกับเพื่อนก็ดี แล้วเขาก็มีโอกาสได้สนทนา แล้วเขาก็มีโอกาสขอเบอร์พระภิกษุสงฆ์ด้วยจะปรึกษาอะไรก็แล้วแต่ แล้วท้ายที่สุดอย่างเงี้ย มันก็จะแวะมาเข้าเรื่องระหว่างผู้หญิงและผู้ชายอย่างนี้ คือความกำหนัดเนี่ยมันจะเกิดขึ้น สตรีเนี่ยจะตึงใจบุรุษ บุรุษนี่จะตึงใจสตรี ยิ่งบางครั้งอย่างเงี้ย ผู้ที่ได้มาพบเจอกันอย่างเงี้ย เคยได้เป็นผัวเมียกันมาก่อน ในหลายภพหลายชาติอย่างเงี้ย แล้วก็ได้มาเจอกันอย่างเงี้ย มันจะตึงใจ มันจะตึงใจพระ แล้วมันก็จะตึงใจผู้หญิงที่ว่ามาชอบมาอะไร มารเขามาดลใจที่จะให้ชอบพระ แล้วก็ให้มาอะไรกับพระต่างๆ อย่างนี้ ท่านก็กว่าที่ท่านจะข้ามผ่านไปได้อย่างเงี้ย ท่านโอ้โหนั่งสมาธิก็ไม่เป็นสมาธิ เดินจงกรมก็ไม่เป็นจงกรม มันมากวนใจในหลายๆสิ่งในหลายๆอย่าง บางกรณีอย่างนี้ก็ให้ญาติพี่น้องมาคุยเลย เพราะว่าบริบทแต่ละที่ตามป่าตามดอยอย่างเงี้ย บริบทมันไม่ได้เหมือนกับทางในเมืองทางอะไรอย่างนี้ เขาก็มาคุยในหลายแบบหลายอย่าง ท่านก็เล่าเท่าที่ท่านเล่าได้ แต่ท่านก็บอกว่าท่านยังไม่พร้อมที่จะไปมีครอบครัว ท่านยังอยากจะเป็นพระอยู่ แล้วท่านก็ได้หลีกเร้นปลีกวิเวกออกมา แล้วท่านก็มานั่งสมาธิเนี่ย ภาพผู้หญิง เสียงผู้หญิง คำพูดของผู้หญิงเนี่ย มันจะมาตึงใจอยู่ตลอดเวลาเลย แล้วมันจะทำให้ใจท่านเนี่ยว้าวุ่น ท่านก็ไม่รู้จะทำยังไง แต่ท่านมีหลักก็คืออดทน อดทน อดทนอย่างเดียว แล้วท่านก็ผ่านข้ามมันไปได้ แล้วก็อยู่ต่อมาอย่างเงี้ย มันก็มีคนอื่นเข้ามาอีก ถ้าหากว่าเราไม่สำรวมจิตใจของเราอย่างเงี้ย สิ่งเหล่านี้ มันจะแวะเวียนเข้ามาเป็นระยะระยะบางทีพระภิกษุสงฆ์ก็อาจจะหน้าตาดี บางทีก็มันอาจจะเป็นคนที่เคยร่วมภพร่วมชาติกันมา ถ้าหากเราเปิดช่องเปิดโอกาสให้มันอย่างเงี้ย มันจะแวะเข้ามาเป็นระยะระยะถ้าเรายังอยู่ในโลกีวิสัยอย่างเงี้ย ท้ายที่สุดเนี่ยเราจะสู้มันไม่ได้ แม้ระดับพระเถระ40กว่าพรรษามีชื่อเสียงสอนกรรมฐานมาหลายปีอย่างเงี้ย เมื่อเปิดช่องทางให้มันมาใกล้ชิดเปิดช่องทางให้มันมีโอกาสอย่างเงี้ยต่อไปเนี่ยผ้าเหลืองมันก็ร้อนใจมันก็ว้าวุ่นแล้วท้ายที่สุดมันจะสู้มันไม่ไหว ถ้าเรายังเป็นโลกีวิสัยอยู่อย่างเงี้ยพระพุทธองค์ได้ตรัสว่าคือสตรีเนี่ยถ้าหากเราไม่คุยได้เป็นดีแต่ถ้าหากคุยได้เราก็ต้อง มีสติไม่ต้องคุยอะไรมากมายไม่กี่คำแล้วเราก็หลีกเล้นออกไป ไม่ใช่ว่าเราจะกลัวหรือว่าเราจะอะไรสตรีเนี่ยจะเป็นเพศตรงข้ามกับ มันจะประตึงใจนักประพฤติพรหมจรรย์บุรุษเนี่ยก็จะเป็นเพศตรงข้ามที่จะไปตึงใจสตรีที่จะให้หมู่สัตว์เนี่ยเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสารอยู่ในกามคุณเนี่ยมันจะไม่สามารถออกไปได้ มันจะพอใจยินดีกว่าพระภิกษุสงฆ์หนึ่งรูปกว่าจะเห็นโทษเห็นภัยในกามคุณกว่าจะข้ามฝั่งออกไปได้เนี่ยมันต้องใช้เวลาเพาะบ่มเอาชนะตัวเองแล้วก็มาฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็เดินแล้วก็เพียรอยู่อย่างนี้กว่าจะชนะข้ามฝั่งเป็นพระอริยสาวกได้แต่ละรูปมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แม้ระดับ พระภิกษุสงฆ์ที่อินทรีย์แก่กล้า หลวงพ่ออนันทะเป็นน้องพระพุทธเจ้าน้องชายพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ย ได้แต่งงานแล้วแต่พระพุทธเจ้ามีญาณว่า น้องชายหลวงพ่อพระอนันทะนั้นจะสามารถบรรลุมรรคผลได้ก็ได้ให้รับบาตรแล้วก็เดินตามพระพุทธเจ้าไป พอไปถึงเสร็จปุ๊บพระพุทธเจ้าถามว่าเธอจะบวชไหมด้วยความเกรงใจพี่ชายก็บวช พอบวชแล้วอย่างเงี้ยภาพสตรีภาพเมียเนี่ยมันมาตึงใจอยู่ตลอดจะเดินจะยืนจะนั่งอย่างเงี้ยมันไม่สามารถเป็นสมาธิได้เลยใจมันว้าวุ่นมันกำหนัดมันคิดถึงอยู่ตลอดเวลาเนี่ยขนาดคนที่เขาอินทรีย์บารมีแก่กล้ามันยังเป็นได้ขนาดนี้ แล้วพระพุทธเจ้าก็ได้พาไปเที่ยวสวรรค์ให้เห็นนางฟ้า นางฟ้าแต่ละชั้นที่ยิ่งสูงขึ้นไปก็ยิ่งสวยยิ่งละเอียดยิ่งละเอียดไปเรื่อย แล้วพระพุทธเจ้าก็ถามว่าระหว่างภรรยาระหว่าง ภรรยานั้นกับนางฟ้าใครสวยกว่ากัน ปุถุชนที่สวยๆที่ระดับเจ้าหญิงอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันเทียบกับนางฟ้าแล้วมันเทียบกันไม่ได้เพียงแต่น้อยนิดเลย เมียนี่เปรียบเสมือนแบบเขาเรียกว่าลิงอย่างเงี้ยหน้าตาเหมือนลิงถ้าเทียบกับนางฟ้า นางฟ้าคือเขาสวยด้วยบุญด้วยอะไรอย่างนี้ ก็เลยค่อยๆคลายความกำหนัดลงไปก็ได้บวชสร้างบำเพ็ญบารมีเพื่อที่จะได้นางฟ้านี้เป็นเมีย เมื่อปฏิบัติไปปฏิบัติไปศีลสมาธิปัญญาเนี่ยมันมาทรงตัวอย่างเงี้ยมันพิจารณาเห็นร่างกายผู้หญิงร่างกายผู้ชายเนี่ยมันเปรียบไปด้วยถุงขี้ถุงเยี่ยวอุจจาระและปัสสาวะทั้งนั้น เทวดานางฟ้าก็ต้องตายพรหมก็ต้องตายมนุษย์ผู้หญิงผู้ชายที่สวยๆนะมันหาความเที่ยงเพียงน้อยนิดก็ไม่ได้ พระพุทธองค์ได้ตรัสว่าภพชาติเนี่ยเปรียบเสมือนอุจจาระและปัสสาวะอย่างเงี้ยไม่ว่ามันจะเกิดจากของดีเป็นพรหมเป็นเทวดาเป็นคนสวยเป็นคนรวยเป็นคนอะไร มันต้องคือมันคือของเสียคือเหมือนกับโมดและครูดมันหาความเที่ยงไม่ได้มันเป็นของสกปรก มันเน่าเปื่อยมันเหม็น พระพุทธองค์ได้เปรียบเทียบภพชาติเนี่ยเปรียบเสมือนอุจจาระและปัสสาวะอย่างเงี้ยมันเป็นของน่ารังเกียจของน่าขยะแขยงไม่ว่ามันจะเกิดจากของอะไรก็แล้วแต่ หลวงพ่อพระอนันทะอย่างเงี้ยได้พิจารณาเห็นตามความเป็นจริงอย่างเงี้ย มันเกิดความเบื่อหน่ายนิติญาณมันจะเกิด แล้วมันจะเกิดความเบื่อหน่ายแล้วหลวงพ่อพระอนันทะก็เห็นว่าสตรีเนี่ยตึงใจบุรุษบุรุษเนี่ยตึงใจสตรี บ่วงที่มันดึงไว้อย่างเงี้ยมันได้ขาดออกจากใจแล้วอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ปรารถนาทั้งเมียที่เป็นมนุษย์ทั้งที่จะเป็นนางฟ้าภพชาติเนี่ยมันได้ขาด สังสารวัฏเนี่ยมันได้ขาดบ่วงเนี่ยมันได้ขาดออกจากใจใจเนี่ยมันได้เข้าไปรู้เห็นตามความเป็นจริงอย่างเงี้ยมันจะถึงจะถอดถอน แต่เบื้องต้นอย่างเงี้ยเราต้องเว้นต้องห่างเราถึงจะสามารถประพฤติพรหมจรรย์นี้ให้สงบได้ อายตนะภายนอกอายตนะภายในเนี่ยเราต้องสำรวมระวังเราต้องดูในสิ่งที่ควรดูฟังเฉพาะสิ่งที่ควรฟังไม่ดูในสิ่งที่ไม่ควรดูไม่ฟังในสิ่งที่ไม่ควรฟัง มันถึงจะทำให้ตบะเรานี้แก่กล้าขึ้นแก่กล้าขึ้นแก่กล้าขึ้นไปเรื่อยมันไม่มีเรื่องมากวนใจเมื่อใจมันรู้เห็นแทงตลอดเนี่ยมันจะคลายกำหนัดได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่กำลังเรามันยังไม่พอเราต้องเพาะบ่มต้องเก็บ ต้องเพาะบ่มแล้วก็ต้องเก็บตัวต้องสะสมบารมีไป พระที่ตั้งใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเพื่อออกจากวัฏฏะสงสารเนี่ยยังมีธรรมรรคผลนิพพานนี้ให้แจ้งได้สืบๆกันมารุ่นสู่รุ่นไม่เคยขาดสายบางคนก็เจอปัญหามากบางคนก็เจอปัญหาปานกลางบางคนก็เจอปัญหาน้อยมันก็เป็นไปตามกรรมของแต่ละคนแต่ละคนนั่นแหละแต่เมื่อเราน้อมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติใส่ตนศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเราจะสามารถข้ามฝั่งออกจากวัฏฏะสงสารออกจากบ่วงมารออกจากสิ่งที่มาตึงใจนี้ไปได้ด้วยกำลังศีลสมาธิปัญญา ให้เราพิจารณาศีลของเราว่าเรารักษาศีลอะไร มักน้อยสันโดษอยู่ง่ายกินง่าย ตามสถานะของตนของตนพิจารณาก่อนแล้วค่อยทำ ไม่เราก็หลีกเล้นออกมาเราไม่ดูในสิ่งที่ไม่ควรดูไม่ฟังในสิ่งที่ไม่ควรฟัง แล้วในระหว่างวันที่เราเดินอยู่ยืนอยู่นั่งอยู่ นอนอยู่รู้ลมหายใจเข้ายาวรู้ลมหายใจออกยาว สลับกับดูแลเสนาอาสนะเก็บกวาดวัด ทำทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในข้อวัดอย่างเงี้ยไม่ส่งจิตออกไปนอกตัวอยู่ไหนก็ให้ใจอยู่นั่น แบ่งเวลามาศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าในพระไตรปิฎกทีละเล่มทีละเล่มตามสติกำลังของตน แล้วก็น้อมมาใส่ตนอย่างเงี้ย ต่อไปเนี่ยเมื่อกำลังศีลสมาธิปัญญามันเพียบพร้อมอย่างเงี้ยมันจะค่อยๆถอดถอนการเป็นหนี้มันจะค่อยๆถอดถอนความกำหนัดมันจะค่อยๆถอดถอนความยึดมั่น มันจะเห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดามีความตั้งอยู่เป็นธรรมดามีความดับไปเป็นธรรมดา ไม่ว่าจะหยาบก็ดีปานกลางก็ดีละเอียดก็ดีปราณีตก็ดี ใจมันเข้ามารู้เห็นตามความเป็นจริงด้วยอริยมรรคมีองค์แปดอย่างเงี้ยมันจะค่อยๆเบากายเบาใจมันจะเห็นว่าไม่มีบุรุษไม่มีสตรีไม่มีสตรีไม่มีบุรุษมันมีแต่ก้อนทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นก้อนทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่ ก้อนทุกข์เท่านั้นที่ดับไปใจมันเข้ามารู้เห็นตามความเป็นจริงด้วยอริยมรรคมีองค์แปดมันจะค่อยๆวางค่อยๆวางค่อยๆวางเมื่อมันวางได้ถึงที่สุด มันจะมีญาณหยั่งรู้เกิดขึ้นว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้วเราจะแจ่มแจ้งในธาตุสี่เราจะแจ่มแจ้งในอุปทานขันธ์ห้าเราจะแจ่มแจ้งในอวิชชา มันจะรู้เห็นโลกนี้ตามความเป็นจริง มันจะเห็นดินก็สักแต่ว่าดิน น้ำก็สักแต่ว่าน้ำ ไฟก็สักแต่ว่าไฟ ลมก็สักแต่ว่าลม มันเป็นเพียงแต่ธาตุธรรมชาติ ไม่ได้เป็นสัตว์บุคคลเราเขา มันไม่สามารถบังคับบัญชาได้ ก้อนเนื้อที่เปื่อยเน่ามันหมดลมลงไปเนี่ย มันก็เป็นซากศพเป็นกองขยะที่คนเขารังเกียจกัน ใจมันเข้าไปรู้เห็นตามความเป็นจริง ร่างกายนี้เราก็จะเป็นเพียงแต่ร่างกายสุดท้ายสำหรับเรา ให้เราน้อมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติใส่ตนอย่างซื่อๆตรงไปตรงมา ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็จะเห็นตถาคต พระพุทธเจ้าไม่ได้ไปไหน พระธรรมไม่ได้ไปไหน พระสงฆ์ไม่ได้ไปไหน คำตัดของพระพุทธเจ้าจะเป็นแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น แล้วก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับกาลเวลา วันนี้ก็สาธุโมทนาบุญด้วยนะ